ตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3084 นะครับ คือเส้นอำเภอท่าม่วงไป ตำบลหนองขาวของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ด้านหน้าผมเนี่ยไปอำเภอท่าม่วง ห่างจากตรงที่ผมยืนเนี่ยประมาณ 4 กิโลเองนะครับ นี่ ซ้ายมือนะครับ เพื่อนบ้านทั้งนั้นเลย ลายล้อมเลยครับนี่ อยู่ข้างถนนหลวงแผ่นดินนะครับ นี่จากตรงนี้ที่ผมยืนไปเนี่ย8 กิโลเป็นมอเตอร์เวย์ M81 นะครับห่างจากตรงนี้ไปกิโลแปลงที่ดินที่ผมจะทำการขายนะครับมันมีบ้านหนึ่งหลังบนเนื้อที่2 งาน 54 ตารางวานะครับเข้าไปนี่เลยป้ายมันก็จะบอกไว้ว่าโรงเรียนห้วยนาคราชวัดกับโรงเรียนเนี่ยอยู่ติดกันเข้าไปเนี่ยครับบ้านหลังนี้น่าสนใจมากนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน แยกเข้าซอยมาเนี่ยนะครับ จะเป็นทางดินนะครับเป็นทางสาธารณะนะครับประมาณ50 เมตรมาถึงหน้าบ้าน ของที่ผมกำลังจะทำขายนะครับ นี่ เป็นรั้วอลอยขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับล้อมรั้วทั้ง4ด้านเลยนะครับ ไปถึงตรงนู้นนะครับ หน้ากว้างของบ้านหลังนี้นะครับประมาณ20ลึกเข้าไปข้างซ้ายทั้งขวานะครับประมาณ40นะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่2 งาน 54 ตารางวานะครับ อยู่ตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโฉนดครุฑแดงขายอยู่ที่2,500,000 บาทนะครับ นี่ส่วนข้างบ้าน นะครับ เนี่ยกำแพงเขาจะล้อม4ด้านเลยนะครับด้านหลังก็มีประตูออกด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็น สวนผักนะครับเป็นผัก เป็นข้าวโพดนะครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับอ้อเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเฉพาะกำแพงเนี่ยที่เจ้าของเขาบอกเนี่ยก็ หลายแสนแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่รวมตัวบ้านนะ ท่านใดที่สนใจแล้วก็มาเอาบ้านหลังนี้ถือว่าคุ้มครับไป พาเขาไปชมด้านในกันครับ ตัวบ้านหลังนี้ครับ บ้าน2ชั้นนะครับ ด้านขวามือเนี่ยลงรถอยู่ด้านหลังครับเราวิ่งทางขวามือเนี่ยเข้าไปจอดที่ จอดรถด้านหลังได้ครับอ่ะเดี๋ยวจะดูให้วาดกล้องมาทางซ้ายนี่ครับ เขาล้อมรั้วทั้งหมด4ด้านเลยนะครับด้านหน้านี่มีต้นมะม่วงต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วก็มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้านนะครับนี่ประตูทางเข้าที่ผมถ่ายข้างนอกนะครับเป็นประตูลอยขนาดใหญ่ ต้นขนุนอยู่ด้านขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าแปลงที่ดินนะครับรั้วด้านขวามือ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูไปชมกันในบ้านกันครับว่าเป็นยังไง แปลงนี้ครับห่างจากกรุงเทพนะครับ ประมาณ117 กิโล นะครับกาญจนบุรีก็20 กิโลเองพื้นด้านล่างนี่ครับเขายังไม่ได้ทำยังไม่เสร็จเจ้าของน่ะเขาอายุเยอะแล้วเดินทางจากกรุงเทพมาบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะไม่สะดวกแล้วครับ นี่ เขามีชั้นใต้ดินด้วยนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นคานเป็นชั้นลอยแล้วเขาก็จะทำห้องข้างล่างเป็นช่องแสงนะครับ ประตูเปิดข้างหน้าบ้านมี2บานนะครับนี่ก็อีกบานหนึ่ง ด้านล่างเขายังทำไม่เสร็จไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน ขวามือที่จะเป็นห้องนี้ครับ นี่เป็นห้องนอน1ห้องอยู่ชั้นล่างครับ เนี่ยครับข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นะครับนี่ ชั้นลอยนี่ตรงนี้ชั้นลอยจะมีห้องคู่ คู่กันนะครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดู ชั้นลอยไปถึงชั้นบนเนี่ยจะเป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับอันนี้เป็นประตูออกด้านหลัง ขวามือจะเป็นห้องน้ำที่ยังไม่ได้ทำนะครับยังทำไม่สำเร็จ นี่รอการต่อเติมนะครับ เฉพาะด้านล่างเท่านั้นนะครับถึงจะสมบูรณ์แบบ เนี่ยครับด้านหลังครับจะมีประตูเปิดออกทางสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับด้านหลังนี่ครับถ้ามีรถเนี่ยมาจอดข้างหลังนี่ เนี่ยมีโรงจอดรถตรงนี้ตรงนู้นเป็นห้องเก็บของนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในอีกรอบนึง เนี่ย นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูชั้นลอยกันนะครับผม ไปครับ เข้าไปดู ชั้นลอยมีห้องคู่เข้ามาห้องแรกก่อนครับ นี่ห้องด้านหน้าครับ ฝ้าเขาจะพังนะ เราต้องมาเก็บงานซ่อมหน่อยครับ มองไปข้างนอกครับ มองเห็นข้างนอก ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะครับนี่ทางซ้ายมือ จะมองเห็นแปลงเพื่อนบ้านครับนี่ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำเขาดีนะครับ นี่ เขาปูกระเบื้องยันฝ้าฉาบเรียบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ไปดูห้องที่สอง นะครับ นี่ห้องที่สองก็ห้องใหญ่นะครับนี่ ให้ดูห้องน้ำครับ เขาก็ปูกระเบื้องถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ห้องข้างบนกันครับ นี่ห้องชั้นบนครับชั้นสองเนี่ยผมเข้ามาประตูเนี่ยครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำขนาดใหญ่เลย ข้างบน ฝ้า ฉาบเรียบรั่วครับ ถอยหลังออกมา ก็มาทางนี้ครับ นี่ด้านหน้า เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าครับผม ขี้นกเยอะนะครับนี่เพราะเขาไม่ได้อยู่เลยปลูกมา10กว่าปีครับ ท่านเขาไม่ได้อยู่เลยเจ้าของบ้านนะครับ ไม่ได้เข้ามาอยู่เลยนะครับเพราะว่าเขาสร้างยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านหลังครับ มีห้องน้ำทุกห้องนะครับบ้านหลังนี้ อันนี้เป็นห้องพักหรือว่าเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าก็ได้นะครับ แล้วก็ออกไปด้านหลังชมวิวทิวทัศน์ด้านหลังนะครับ ห้องข้างบนเนี่ยจะมีชั้นลอยออกมา นู่นเห็นภูเขาแบบนี้เลยครับเห็นเพื่อนบ้าน เดี๋ยวผมหันให้ดู ข้างในนี่ครับเขาจะเจาะออกมาแบบนี้ สนใจก็ลองทักเข้ามาพูดคุยสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทักไลน์เข้ามาผมนะครับผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ